Seven eight nine let's roll สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
DICE
ชีสครับ
อเล็กครับ
เฟรมครับ
แมดดอคครับ
พี่มินครับ
และนี่ก็คือ twenty-four Favorites ของพวกเราครับผม
เย้
ผมก่อนเลยอ่ะ พี่ครับ
ขออนุญาตอธิบายแมดดอกครับ แมดดอกไม่เข้าใจคำว่าสรรพนาม เหมือนเหมือนเวลาพี่เรียกแมดว่าแมดเนี่ยก็เรียกแทนชื่อไปเลยว่าแมด
คือคำนำหน้าที่เรียกว่าพี่เธอคุณ
เรียก น้อง
อ๋อโอเค
อ่ะ
ของเล็กแทนชื่อเลยครับ
ของผมส่วนใหญ่จะเป็นพี่พี่เล็กอะไรอย่างนี้
ของผมส่วนมากก็เป็นพี่เหมือนกันครับเพราะว่าในวงมีแต่พี่
ส่วนมากแทนชื่อไปเลยครับ เพราะมีแต่น้องเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
คิดว่าทุกคนชอบกินกับชอบนอนเหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งคือเล่นตลก
อ่ะก็จริง
ชอบชอบเล่นตลก
ชอบเล่นตลก
ชอบเล่นละคร
ใช่
ที่เราเพิ่งปล่อยเพลงซิงเกิลสองไปมีคนเล่นบท The Face
อ่า
สนุกอยู่ จิปาถะมากเลยอะ
เออใช่แบบมันเป็นแบบเรื่องชีวิตประจำวันอะ
หลายอย่างมาก เบนเทนครับผม
ๆของผมเป็นเทนเหมือนกันเลย
โดราเอมอนครับผม
โปโปปะครับน้อยผจญภัยครับ
ของผมจะเป็นออกกี้กับแก๊งแมลงสาบครับผม
เฮ้ยอะไร
ชอบมาก
ผมชอบกินครับผม
เฟรมชอบวาดรูปครับ
ชอบเล่นเกมครับผม
ชอบนอนครับ
ชอบดูหนังครับ
ผมว่าพี่อเล็กชอบทุกอย่าง
อาหาร เฮ้ย แต่ว่าที่เหมือนกินได้บ่อยคือพิซซ่าครับ แบบว่ากินได้ทุกวันเลยอะไรอย่างงี้
ของเฟรมก็ชอบส้มตำมากสุดครับ แต่แบบว่าส่วนใหญ่เวลาคิดอะไรไม่ออกก็จะกินแต่ข้าวผัด
ของผมเป็นไก่ทอดครับ
ของผมเป็นไก่ทอดกับชานมครับ
ของผมคือกุ้งครับคือผมชอบกินกุ้งมากแต่ไม่อยากแกะ
โอเค
โคตรชอบเลยอ่ะ
โคตรชอบเลยอ่ะ Hey I like you นี่อะไรเห็นไหมเรามาอย่า
ซิงเกิลสองของ DICE เองนะครับผม
อย่าเปิดช่องนะ เดี๋ยวมันจะโปรโมทให้หมดเลย เป็นเพลงที่รู้สึกว่าช่วงนี้อยู่กับอยู่กับเพลงนี้บ่อย
ของผมนักร้องตลกครับ
เอ้ย
นักร้องตลก
อะไร
คนไหนคนไหน
ก็คือทุกคนเลย
นัก ทุกคนเลย
วงเราเลย
อะ
Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine
อ่ะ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 
Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night Hey ฉันชอบเธอว่ะ นี่
ชอบพี่เต๋อ Tilly Birds ครับผม
ว้ายตายแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
นี่
ผมแบบติดตามอัลบั้มของเขาทุกอัลบั้มเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นศิลปินไทยที่ผมฟังทุกเพลงในอัลบั้มเขาเลย ตอนนี้ชอบเพลงแค่พี่น้องครับผม
ผมชอบพี่เจฟซาเธอร์ครับผม ชอบเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงครับ
ถ้าช่วงนี้ชอบ ชอบพี่เฮชาน เอ็น ซี ที Dream ครับอ่าผมชอบพี่เฮชานไฮโนตครับแบบว่ารู้สึกว่าโอ้โหทรงพลังดี
ชอบพี่เตอร์ Tilly Birds เหมือนกันครับอ่าชอบเพลงปลายนิ้วครับผม ถ้าเป็นฝั่งเกาหลีชอบทีเร็กครับผม
ช่วงนี้ผมชอบ Daniel Caesar ครับผมใช่
ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นครับผม
อ่า
คือชอบหลายเรื่องมาก แต่ถ้าตอนนี้ก็คือ Demon Slayer ครับผมซีซั่นห้าเพิ่งมาแล้วก็ตอนนี้กำลังดูอยู่
Divergent กับ Hunger Game ครับ
อ๋อ
ผมชอบหนังแบบจิบลิครับแบบว่าพวกพอนโยโทโทโร่อะไรอะผมชอบมาก
Forrest Gump ครับ ชอบชอบ
Forrest Gump
Forrest Gump
Forrest Gump
อ๋อ
ชอบมากชอบมาก ทอมแฮงค์ครับรู้สึกว่าเขาเล่นได้ทุกอย่างแล้วแบบเราเชื่อจริงๆว่าเขาแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ของผมพี่เจมี่เจมส์ครับผม เพราะว่าพี่เขาคือเข้าถึงบทบาทแล้วก็แบบว่า โอ้โห เล่นถึง
ชอบคนเนี้ยคนที่เล่น คนที่เพิ่งเล่น Poor Things ไปอะที่ได้แบบ
เอมมาสโตนเหรอ
อ้าเอมมาสโตนครับ
อ๋อโซน
อ่าใช่
ขอเป็นทางเกาหลีแล้วกันก็คือพี่พักโบกอมครับผมอ่าชอบมากดูหลายเรื่องมาก
อ่า
พี่ต่อธนภพ
อ่าบิ๊กโบบิ๊กโบ
บิ๊กบอบิ๊กบอ
กางเกงขาใหญ่ๆแล้วก็เอาเสื้อยัดเข้าด้านหน้าเฉยๆครับแบบว่าทับในด้านหน้า
ของเล็กก็ชอบแนว street ฮิปฮอปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีก็จะเป็นคนที่อยากจะ fashion ก็ใส่เยอะเลยครับผมแบบว่าจะมีพ็อปกางเกงก็อาจจะเป็นกางเกงแบบย่ามๆตัวใหญ่ๆลายเยอะๆ
ที่เห็นส่วนมากจะน่าจะเป็นแบบเสื้อไหมพรมกับกางเกงยีนแต่แบบมันจะต้องมีแบบ detail เล็กๆเล็กๆนี่ประมาณนี้
กางเกงยีนที่มินต้องไม่เห็นรองเท้าด้วย
อ่ะเฮ้ยไม่ขาพี่สั้นนะดิ
น่ารัก อ่าผมมีสองแบบครับก็คือจะชอบแต่งตัวแบบว่า baggy baggy แบบว่า baggy jeans แล้วก็เสื้อตัวใหญ่ๆหรือไม่ก็จะแบบว่าใส่พอดีตัวเลย
ผมนอนครับ
อืม
ผมก็นอนเหมือนกันครับ
ผมก็นอนเหมือนกัน
ของผมจะแบบว่าถ้าสมมติว่าอยู่บ้านแล้วเศร้าเสียใจก็จะเปิดประตูหลังบ้านแล้วก็ไปนั่งดูดาวแล้วก็เปิดเพลง
นี
สบายใจ
อุ้
่
ดีถ่ายเอ็ม
ย
วี ถ่าย เอ็มวี
อุ้ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยเห็นดาวด้วย
เห็นดาว
คอนโดพี่ไม่เห็นเห็นดาวเลย
ก็ของเฟรมถ้าสมมติเสียใจมากๆก็จะระบายก่อนระบายมันออกมาด้วยอาจจะร้องไห้บ้างหรือว่าอาจจะแบบเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือเราได้ระบายเสร็จแล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้น
คุณแม่ครับผมสบายใจ
ครอบครัวนี่แหละครับแม่ ใช่
ของผมจะเป็นเชิงระบายให้เพื่อนฟังมากกว่าครับผมจะแบบไม่ได้ขอคำปรึกษามาก
เป็นแมวที่บ้านครับ แมวที่ห้องผมชอบบ่นเออ
คุยกับ ระบายกับแมว
มันเฮ้ยมันคุยรู้เรื่องนะ ใช่
ไม่ค่อยชอบแบบว่าแบบว่าไปคุยกับใครครับรู้สึกว่าชอบจัดการเองถ้าจะคุยจริงๆก็อาจจะกับแม่ครับหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนในวงเอ้ยพี่ในวงก็คนนี้ครับพี่มิน
เออ
เสียใจดีกว่าเสียดายครับ
เออ
เออ
เสียใจแต่ไม่เค
เอ้ยอะไร
ของผมก็คือยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆครับผมพยายามใจดีกับตัวเองเราไม่ต้องหวังให้ใครมาใจดีกับเรา
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนี่ อันนี้คือประจำแบบยุคนี้เลยยุคผม
นานมาก
กินเยอะๆนอนเยอะๆครับ
ของผมน่าน่าจะเป็นแบบว่าทำเต็มที่ทุกวันแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันไปครับคุณทำได้
เออ
ดีจัง
ช่วงเวลาตอนเข้าบ้านครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าอยู่ในบ้านแล้วอบอุ่น เพราะว่าได้อยู่กับหลายๆคนอย่างงี้ มันก็มีความวุ่นวายแต่มันไม่เหงาอะ
ชอบที่เวลาตื่นเช้ามาแล้วก็ทุกคนก็โหวกเวกโวยวายแล้วต้องมานั่งกินข้าวรวมกัน ยี่สิบสี่ คนใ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 นห้องห้องหนึ่งอ่ะมันสนุกดีครับ
สมมติเราจะทำอาหารอะไรสักอย่างเราก็แบบว่าไปทำแล้วก็มีจานกลางไปทุกคนก็มีแบบว่าข้าวของตัวเองแล้วก็ช่วยแบบว่าแย่งๆกันกินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ากินข้าวหม้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นดีครับผม
ใช่
บางทีผมก็กลัวนะว่าจะมีพอมาถึงผมไหมก็
ถ้าชอบจริงๆจะเป็นช่วงก่อนก่อนเข้ารายการครับคือช่วงที่แบบ train มันยังไม่ได้แบบมีอะไรต้องจริงจังมากเหมือนแบบซ้อมซ้อมทำสิ่งที่ชอบซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงซ้อมซ้อมเพื่อรอแบบเข้ารายการมันก็เลยเหมือนแบบไปเล่นๆกับเพื่อนๆแบบนี้มากกว่า
อืม
รู้สึกได้อยู่กับคนที่ energy เดียวกันครับ
รู้สึกแบบว่าได้ขำมากกว่าปกติ แต่ว่าอยู่วง DICE ไม่เสียใจเลยแต่เสียสติบ้างเป็นบางครั้ง
ทำให้แบบมีรอยยิ้มได้ในทุกวัน
อยู่กับเก้าคนนี้แล้วรู้สึกว่าสบายใจมากๆเลยครับ
อยู่กับวง DICE แล้วมีเรื่องตลกตลกตลอดมาให้ยิ้ม โอ้ผมว่าน่าจะต้องพี่ยงเหรอครับ ตัวจริง
งั้นผมขอพี่ปรุงแล้วกันครับ เขามาคู่กัน
ผมขอพี่สุดเขตครับพี่สุดเขต
เออดีดีดี
ขอผมขอพี่เนมครับพี่เนม
เฟรมขอทั้งวงบวกพี่ยู
กายกรรม
เออ warm warm แบบแปลกๆแบบฉีกแข้งฉีกขา
ผมว่ากิจกรรมโปรดของเรานะครับ สมมุติเราถูกนัดมาในยามเช้า
นอน
นอน
งั้นนะอะ
กองกัน
นอนกองกัน
กองกันด้วยทับกันหมดเลย
ของผมน่าจะเป็นเรื่องของความสบายใจที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถคุยได้ในทุกๆเรื่องเราสามารถแบบว่าเปิดใจคุยกับใครก็ได้ทุกคนพร้อมรับฟังเราแล้วก็จริงใจกับเรามากๆเลยครับ
พออยู่ด้วยกันแล้วมันคิดว่าแบบทุกคนคือครอบครัวของเราอะไรอย่างงี้ใช่
ของเฟรมก็รู้สึกชอบในความสัมพันธ์ที่พวกเราแบบมีความสุขเราก็จะมีความสุขกันไปด้วยครับ
เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบรู้สึกเออเอออู้หู
ก็รู้สึกว่าใช่ครับอยู่กันด้วยกันก็มีความสุขแล้วก็ เล่นได้ตลอด
ชอบที่เราได้ perform บน stage ได้เจอทุกคนได้มีความสุขเวลาอยู่บน stage แล้วก็ได้เห็นแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาส่ง energy มาแล้วแบบได้รับ energy ที่แบบดีมากๆ
คือปกติเราอาจจะสื่อสารด้วยคำพูด แต่พอเราร้องเพลงมันเหมือนเราสื่อสารด้วยการร้องใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบสิ่งนั้นมาก
ชอบความรู้สึกณตอนที่เราได้แบบว่าอินกับเพลงแล้วก็ถ่ายทอดให้คนดูได้รับรู้ว่าตอนเนี้ยเฟรมกำลังแบบส่งสารนี้อยู่ออกมานะแล้วแบบด้วยความที่พอเราอินกับเนื้อเพลงบน stage แล้วแบบทุกคนได้รับมันก็ยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่ครับ
ของผมเป็นแบบว่าตอนขึ้น stage ไปร้องอะไรอย่างเงี้ยมันได้ขึ้นไปเป็นตัวเองแล้วแบบว่ามันได้ขึ้นไปสนุกผมชอบการที่แบบว่าได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วเรา hype คนดูมันรู้สึกว่าแบบมันสะใจแล้วก็มันมากๆเลยครับแล้วก็ชอบแบบเวลาแฟนๆกรี๊ดพวกเราครับผมมันแบบว่าเติมพลังมากๆเลยครับ
ใช่
อ่ะ
เราชอบบอกอะไรเหรอ
ในหัวขึ้นมาคำแรกคือคำว่าสติ
ที่หัวเมื่อกี้คือคือฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน
อ่ะ เพราะเพราะเหมือนที่แบบอ่ะเหมือนที่พวกเราพูดอ่ะสิบคนพูดศูนย์คนฟังอ่ะ
คือแย่งกันพูดมาก
แย่งกันพูดเลย
ของผมน่าจะเป็นก่อนขึ้น stage ก็จะแบบบอกกับทุกๆคนว่าไปเว้ยไป
เอออ่าใช่อันนี้ได้ยิน
ไปอะไรอย่างงี้ครับผม
ได้ยินในอินเดียเลยเมื่อวาน
ใช่ไปเว้ย
ของเพลงก็จะเป็นว่าทำได้ดีนะทุกคนวันนี้ทุกคนทำได้ดีทุกคนทำได้ดี
เออทำได้ดี
ผมก็จะคล้ายๆชีสครับสาย hype เหมือนกัน
ของผมก็ let's go
อ่ะเออเออ
เอ่อ
let's go
อะไร
อยากถ่ายทอดอารมณ์ของผมให้แบบว่าแฟนๆฟังแล้วก็อยากให้แบบว่าย้อนกลับไปถึงแฟนๆด้วยอย่างแบบเมื่อวานผมบอกกับตัวเองว่าเริ่มเดือนใหม่แล้วผมอยากให้ตัวเองยิ้มเยอะๆมากขึ้นแล้วก็เลยอยากให้แฟนๆยิ้มเยอะๆเหมือนกันสำหรับทุกเดือนแล้วก็ตลอดไปนับจากนี้ครับ
ผมก็ชอบบอกว่าแฟนๆเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมมีรอยยิ้มได้ในทุกวัน และผมก็อยากจะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเหมือนกันครับผม
อยากบอกกับแฟนๆว่าดีใจที่ว่าทุกคนรักในตัวชีสที่แบบชีสเป็นจริงๆนะครับผมไปครับ
ผมชอบแบบรู้สึกขอบคุณเขามากๆอย่างนี้ที่แบบมีเขาอยู่ในแบบช่วงเวลาที่ผมทำสิ่งนี้อยู่
ชอบบอกขอบคุณเหมือนกันครับ รู้สึกว่าดีใจมากที่มีแบบว่าทุกคนอยู่กับเราแบบว่าทุกครั้งที่เราไปไหนก็มีทุกคนคอยอยู่ support ใช่
ตามไป
Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine?
ครับผมเพลงโคตรชอบเลยอะ Hey I Like You นะครับผมเป็นเพลงใหม่ที่ซิงเกิลที่สองของเรานะครับผมจากซิงเกิลแรก Mona Lisa นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันนะครับฟังได้ทุก streaming platform เลยแล้วก็มี YouTube ให้ดูด้วยเอ้ยก็ใช่ก็ต้องมี YouTube ให้ดูอยู่แล้วมีเอ็ม
มี YouTube อีกแล้ว
วีให้ดูด้วยใน YouTube ใช่ครับผมผ่านทาง YouTube Tada Label ครับ
หรือถ้าใครไม่มี
ใช่
YouTube โหลดมาดูได้เลยครับ
โหลดได้เลยครับเฟี้ยว
ผมรู้สึกว่าเป็นบีทที่แบบมันโจ๊ะโจ๊ะดีแบบฟังแล้วอยากเต้นตามครับ
ของผมเป็นท่าเต้นครับผมท่าเต้นมันชอบมากเลยครับแรงๆ
ผมชอบท่าเต้นเหมือนกันครับผม
ผมชอบเนื้อเพลงแล้วกันครับชอบความที่ได้บอกกับเขาตรงๆไปว่า Hey I like you โคตรชอบเลย
ของผมชอบนักร้องครับ
อ่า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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับผมก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ ทุกคนสามารถติดตามโซเชียลของพวกเราได้ทาง dice sunray แล้วก็ dice underscore sunray ครับผม
ครับหนึ่งสอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สามบ๊ายบาย
ย